พาชมบรรยากาศเปิดตัวหนังรอบสื่อ Deadpool and Wolverine คลึกคลื้นครื้นเครงม่วนม่วนจอยจอยสำหรับสาวกมาเวลแค่ไหนมาดูกัน รอบนี้นะครับผม Marvel Studio นะครับได้จัดอีเวนต์รอบสื่อในธีมงานวัดสไตล์ไทยๆ แบบที่เราคุ้นเคยกัน เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการความเป็นไทย เข้าถึง Signature Layer Custom Soft Power on the Rock และยังมีบูธกิจกรรมมากมายให้เราร่วมสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นปาป๋องโยนบอลโยนห่วง และสาวน้อยตกน้ำพร้อมกับกิจกรรมเหล่านี้ก็สามารถลุ้นรับของรางวัลได้อย่างมากมายเลยครับผมบรรยากาศในงานนะครับผมต้องบอกว่าทำถึงเอามากๆ ที่ยกเวทีมวยมาไว้กลางพารากอนเลยแถมยังมีพี่ณเดชน์คูกิมิยะและพี่เจ๋งบิ๊กแอสเนี่ยมาร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วยเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่สมมงกับหนังที่จะมากอบกู้จักรวาล เอ็ม ซี ยู จริง ๆ เลยแหละครับผม และที่ห้ามพลาดเลยนะครับผมตัวงานก็ยังมีจุดจำหน่ายของที่ระลึกให้แฟนๆได้ซื้อสะสมกัน และบูธถ่ายรูปสติ๊กเกอร์เป็นของที่ระลึกอีกด้วยครับผม สุดท้ายนะ อย่าพลาดกันนะครับผมรีบมาดู Deadpool and Wolverine ก่อนโดนสปอย และมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผมงานนี้จัดถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง